ครับ
วันนี้ประเมินด้วยสถานการณ์ประมาณนี้นะ
ครับ
ถ้ายังอยู่สถานการณ์แบบนี้นะครับคุณผู้ชมอาจารย์ให้เพื่อไทย
อืม
90-100
ครับ
ถ้าสถานการณ์ไม่เปลี่ยนนะครับภูมิใจไทย
ครับ
120
120
เป็นอย่างน้อย
ครับ
ครับ
พรรคประชาชนบ้างไหม
ดีนะอาจารย์
พรรคประชาชนผมว่าเท่าเดิ
เท่าเดิมเขาอยู่ที่
มตัวเลขอ้างอิงจากวันเลือกตั้งปี6คือ151เขาก็อยู่ประมาณนี้
อุ้ยไม่เพิ่มเหรออาจารย์
นะครับอาจจะ บวกลบ
ครับ
ไม่เกิน20ที่นั่ง
บวกลบไม่เกิน20ที่นั่งครับ
ประมาณ 20ที่นั่ง
ครับอาจารย์ครับ
คือเป็นไปได้ที่พรรคประชาชนอาจจะคะแนนลดลงนะครับแล้วก็เหลืออยู่ประมาณสัก120 เนี่ยเป็นไปได้
ครับ โอ้
นะเพราะอะไรเพราะว่าพรรคประชาชนนั้นเนี่ยณวันนี้อันดับแรกเลยโจทย์ใหญ่คือแคนดิเดต
อืม
ของนายกรัฐมนตรีที่จะมีเรียกว่าออร่าเหมือนกับคุณพิธาเนี่ย
อืม
ไม่ได้หาง่ายๆเหมือนกันนะ
ครับ
ในคือคุณพิธาเนี่ยนอกจากเป็นนักการเมืองแล้วเนี่ยมีความเป็นดารา
อืม
ความเป็น popular ความเป็นเซเลบอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นมิติการเมืองของคุณพิธาเนี่ยมันจึงหลากหลาย
ครับ อืม
นะครับเราดูข่าวการเมืองเจอคุณพิธาอยู่ในข่าวพอจบข่าวการเมืองเข้าข่าวบันเทิงเอาก็มีคุณพิธา
อืม ครับ โอ้อยู่กับเราตลอด
อยู่กับเราตลอดไปจีบคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ยนะเราก็เห็นตรงเนี้ยแล้วตรงเนี้ยก็คือสิ่งที่มันทำให้การแทรกซึมเข้าไปในมิติ
<chuckles> เออ ครับ อืม
วิถีชีวิตต่างๆผู้คนเนี่ยมันมีได้มาก
อืม ไทย TikTok เนี่ยโอ้โหเจอแต่หน้าคุณทิมนะอาจารย์
นั่นแหละครับ นะแล้ววันนี้คุณพิธาเหลือโทษการเมืองนี่ประมาณ 8-9 ปีอะฮะ
ครับ
ครับเพราะนั้นจะหาใครมาแทนล่ะตรงนี้
อืม
นะแล้วผนวกกับการตอบคำถาม
ครับ
ถึงเรื่องจุดยืนทางการเมืองนะครับที่ผ่านมาในการไปโหวตเลือกพรรคสีน้ำเงินเนี่ยนะเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะตอบโจทย์ยังไง
อืม อืม ครับ
นะแล้ววันนี้กลายเป็นว่าหลายข่าวมันออกมาอย่างล่าสุดเรื่องหัวหน้าเท้งนะครับที่ไปบอกว่าก็ไม่ได้เรื่องแปลกอะไรสำหรับปรากฏการณ์ภูมิใจดูดอะไรเงี้ยนะฮะหรือบอกว่านายกไม่ลงไปช่วยน้ำท่วมอะไรก็ไม่ได้
อา ครับ ครับ อ้อ อืม
จะไปโทษนายกเสียทั้งหมดก็ไม่ได้อะไรเงี้ยแม้จะมีผู้คนในพรรคออกมาแก้ข่าวว่าเขาก็เคยพูดอย่างเงี้ยสมัยคุณอุ๊งอิ๊งอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่ามันทำให้คนก็เกิดคำถามเนี่ยไม่น้อยไงครับ
ครับ อืม อือฮึ ครับ อืม
นะจริงๆคำถามตรงนี้มันมาตั้งแต่โจทย์แรกเลยคือการไปโหวต
ครับเ
นะนี่คือการตัดสินใจที่ผิดพลาดของพรรคประชาชน
ดี๋ยวผมพาไปดูโพสต์ของคุณช่อนะครับเดี๋ยวทีมงานลองไปดูใน
ครับ อืม
Facebook ของคุณช่อพนิกาก็ได้นะทั้งเพจที่เป็นทั้ง Facebook ที่เป็นเพจแล้วก็ส่วนตัวนะผมไม่แน่ใจว่าเขาพูดไปที่ไหนนะหรือว่าใน
ครับ
X ก็ได้นะคือเขาหยิบพาดหัวข่าว
ครับ
นะของสำนักข่าวถ้าเก่งจำไม่ผิดนะครับอาจารย์และคุณผู้ชมคือข่าวสดเนาะ
ครับ ครับ
คือวันนี้คุณเท้งเนี่ยเขาไปแถลงข่าวที่สภา
ครับ
กับคุณสสเต้สสอยุธยานะอาจารย์
อืม
ที่ไปเกิดวิวาทะนะอาจารย์
<chuckles> ที่บอกว่าเลือกเต้แล้วเดี๋ยวเต้ก็มาเลือกหนู
นะคุณอนุทินไปพูดบนเวทีนะก็
นั่นนะ <chuckles> ใช่ครับ
วันนี้เนี่ยคุณเท้งเนี่ยก็ไปแถลงข่าวว่าจะจัดการน้ำท่วมยังไงนะแล้วก็ที่อยุธยาควรทำอะไรเป็นสิ่งแรกแต่ว่านักข่าวถามว่านายกรัฐมนตรีคือคุณอนุทินเนี่ย
ครับ อืม ครับ ครับ
ไม่ไปลงพื้นที่น้ำท่วม
อืม
คุณเท้งมองยังไงนะครับข่าวสดนะผมอ้างอิงข่าวสดตามที่คุณช่อเขาได้
ครับ
capture มานะครับข่าวสดเขาบอกแบบนี้นะครับบอกว่าเท้งให้ความเป็นธรรมนะอาจารย์แล้วก็เครื่องหมายตกใจ
ครับ
<laughs> อนุทินไปวันเกิดเนวินทั้งที่น้ำท่วมหนัก ลั่นนายกลงทุกพื้นที่ไม่ได้นะฮะก็เหมือนทำนองว่าเหมือนก็จะมีคนไป
ครับ อา
คอมเมนต์ว่าโอ้โหนี่แบกน้ำเงินหรือเปล่านะแบกน้ำเงินหรือเปล่า
ครับ อา ครับ
คุณช่อนะครับก็พยายามอธิบายนะครับในช่องทางโลกโซเชียลมีเดียของตัวเองบอกว่า
ครับ ครับ
จุดยืนของคุณเท้งเนี่ย
อืม
เหมือนเดิมตลอดนะกับคุณแพทองธารเขาก็พูดแบบนี้นะอาจารย์แต่สิ่งที่จะชวนอาจารย์คุยเนี่ยคือคนเขาจับจ้อง
ครับ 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 อา
ถูกไหมอาจารย์
ครับแน่นอนคือในส่วนของพรรคประชาชนเนี่ยนะครับ
ครับ
และรวมไปถึงบุคคลที่เกี่ยวข้องด้วยนะอย่างเช่นกรณีคณะก้าวหน้านะครับ
ครับ
คุณธนาธรคุณช่ออะไรก็ตามแต่เนี่ยก็ถือว่าอยู่ในข่ายที่ บรรดากองเชียร์ฐานแฟนคลับเนี่ยเขาก็จับจ้องอยู่อย่างที่คุณเก่งบอกนั่นแหละ
ครับ
นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าอย่างเช่นกรณีคุณธนาธรไปพูดเวทีที่ธรรมศาสตร์
ครับ
นะครับก็เป็นประเด็นขึ้นมาครั้งหนึ่งละนะครับตอนนั้นในเรื่อง ของ Grand Compromise นะครับ
ใช่อาจารย์
เรื่องเขากระโดงเรื่องฮั้วสวเรื่องอะไรเหล่านี้นะครับมันก็เป็นสิ่งที่ก็ต้องระมัดระวังเพราะสิ่งเหล่านี้ไปกระทบต่อความเชื่อมั่นของพรรค
ครับ
นะและอย่าลืมว่าถ้าเราถอยย้อนนะครับไปสู่การเกิดขึ้นของทางพรรคประชาชนเนี่ยก็คือการเกิดพรรคอนาคตใหม่
ครับ
นะครับอนาคตใหม่ในเวลานั้นเนี่ยเกิดขึ้นเพราะเป็นความหวังและเป็นพื้นที่มุมกลับ
ครับ
ในการที่จะตอบโต้นะครับกับการรัฐประหารปี 2557นะและโดยเฉพาะพอมาสู่การเป็นพรรคก้าวไกลเนี่ยก็คือพื้นที่ในการตอบโต้การยุบพรรคอนาคตใหม่และการเคลื่อนไหวของกลุ่มเยาวชนคนรุ่นใหม่
ครับ ครับ
ในปี 63 และปี 64 นะครับแต่ถ้าวันนี้เป็นพรรคประชาชนนะแล้วไม่ได้สร้างความแตกต่างเหล่านี้ทั้งในเรื่องจุดยืนทางการเมืองหรือนโยบายทางการเมืองเนี่ย
ครับ
ก็จะไม่ต่างจากพรรคการเมืองอื่นๆนะครับมีคนเคยถามผมนานมาแล้วนะครับว่าพรรคประชาชนเนี่ยทำไมไม่ลดเพดานนะครับถ้าลดเพดานลดเรื่อง112ลงอะไรลงต่างๆเหล่านี้นะจะทำให้พรรคดีกว่านี้ไหมนะผมบอกผมไม่มั่นใจนะว่าลดเพดานแล้วจะดีกว่านี้ไหมเพราะจุดยืนของการขายของพรรคเขาเนี่ยคือการต้องการจะถอดรื้อนะสิ่งที่มันเป็นปัญหาทางโครงสร้างการเมืองเศรษฐกิจอะไรต่างๆในบ้านเมืองนะครับนี่คือจุดยืนของอนาคตใหม่มาสู่ก้าวไกลแล้วก็มาสู่ประชาชน
โอ้ ครับ ครับ
แต่ถ้าวันนี้เขาไม่สามารถจะยืนด้วยการหยิบจับเอาสิ่งเหล่านี้มาได้เขาก็จะไม่แตกต่างอะไรกับพรรคการเมืองอื่นๆอันนี้คือสิ่งที่เป็นประเด็นของเขาเนี่ยที่ถามอ้าวก็พรรคอื่นเขาก็ไม่ได้พูดเรื่องเหล่านี้เนี่ย
ครับ ครับ
ก็พรรคอื่นเขาไม่ได้เกิดขึ้นจากจุดขายเหล่านี้ไงครับนะว่าเนี่ยแน่นอนเขาก็ไม่จำเป็นที่จะต้องขายด้วยสิ่งเหล่านี้นะครับดังนั้นอันนี้ก็คือเป็นประเด็นที่ผู้คนในพรรคประชาชนก็ดีหรือบรรดาแวดล้อมเนี่ยจากคณะก้าวหน้าอะไรก็ดีเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะครับในการที่จะสื่อสารในช่วงเวลานี้
ครับ ครับ ครับเดี๋ยวภาพรวมเดี๋ยวให้อาจารย์วิเคราะห์ต่อนะแต่ผมย้อนไปดูนิดเดียวนะอาจารย์สิ่งที่คุณชอบโพสต์ไม่ต้องขึ้นโพสต์นะฮะมาตัวมันเล็กเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะครับคุณผู้ชมขึ้นเป็นภาพมาสิ่งที่คุณช่อ
ครับ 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 ครับ
capture มานะครับเนี่ยนะอาจารย์ก็ ผมด้วยความเป็นธรรมนะผมก็คิดว่าคุณเท้งเนี่ย
ครับ ครับ
พูดทำนองเดิมนั่นแหละนะครับพูดทำนองเดิมแต่ขึ้นข่าวสดหรืออะไรก็ได้นะขึ้นมาเลยนะครับ เป็นโปสเตอร์เป็นพาดหัวนะฮะ อ่ะนี่นะครับคุณผู้ชม
ครับ
ก็เป็นสิ่งที่คุณช่อพยายามมาชี้แจงนะ
ครับ
สื่อเนี่ยแบบที่เก่งได้เล่าไปนะครับคุณผู้ชมคือเหมือนพยายามจะบอกว่าพูดให้ตรงๆนะ
ครับ
คุณเท้งแบกคุณอนุทิน แบบนั้นอะไรอาจารย์คือแต่ว่าถ้าให้ความเป็นธรรมผมคิดว่าอาจจะพูดเหมือนเดิมกับสิ่งที่
ครับ ครับ สมัยรัฐบาลคุณอุ๊งอิ๊ง
ใช่แต่สิ่งที่เราเห็นเนี่ยคือคนเอ๊ะกับการให้สัมภาษณ์
ครับ ครับ อืม ครับ
ตั้งคำถามกับสิ่งที่คุณเท้ง
ครับ
ให้สัมภาษณ์
ครับ
แบบนี้อาจารย์ในทางการเมืองถือว่าเป็นการเสียจุดยืนมันเป็นเพราะอะไร
ครับ มันเป็นเพราะอะไรถึงเป็นอย่างนั้น สิ่งที่คุณเก่งบอกเนี่ยไม่ต่างกันนะครับในสมการตรงนี้ไม่ต่างกันคือ1กับ1 เป็นตัวเลขเดียวกันทั้งหมด
อืม อืม อืม
1แรกก็คือพูดสมัยคุณอุ๊งอิ๊งก็พูดแบบเนี้ยว่า
ครับ อืม
นายกจะไปทำทุกอย่างไม่ได้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมนายก
ครับ
สมัยคุณอนุทินก็พูดแบบเดียวกัน
อืม
บอกก็ต้องให้ความเป็นธรรมนายกจะไปทำทุกพื้นที่ไม่ได้
แบบเดียวกันเลยนะอาจารย์ <chuckles>
แต่สิ่งที่เพิ่มเติมสมัยคุณอนุทิน
ครับ
คือประเด็นในการโหวตให้กับพรรคสีน้ำเงินกลายเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย
โอ้
อันนี้คือสิ่งที่เป็นปัจจัยเพิ่มเติมเข้ามาครับและทำให้คนเกิดข้อคลางแคลงสงสัย
ครับ อืม
นะครับในขณะที่คุณอุ๊งอิ๊งไม่มีข้อคลางแคลงสงสัยเพราะพรรคประชาชนไม่เคยไปโหวตให้เขาเป็นนายกรัฐมนตรี
อืม
นะครับแต่ในขณะเดียวกันพรรคประชาชนโหวตให้คุณอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรี
ครับ
คนก็เลยเกิดความคลางแคลงสงสัย
อืม
นะและประเด็นสำคัญคือว่าเมื่อโหวตแล้วบอกตัวเองถอยกลับมาเป็นฝ่ายค้านอีก
ครับ เออ
นะครับมันก็เลยยิ่งทำให้คนก็รู้สึกถึงความผิดธรรมชาติ
ครับ
นะของการไปเลือกนะครับแม้ว่าจะบอกเอาละอันนี้คือหลักการของรัฐสภาที่มีพรรคอีกปีกหนึ่งแบบในบางประเทศเขามีหรือว่าเป็นพรรคที่โหวตแล้วก็กลับมาเป็นฝ่ายค้านในหลายประเทศก็มีอะไรก็ตามแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันผิดธรรมชาติที่จะทำให้คนเนี่ยมาผนวกกับเรื่องอื่นๆทั้งหมดเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ว่าพรรคประชาชนจะพูดอะไร
อืม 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 ครับ อืม
ก็จะมีไอ้ปัจจัยตัวเนี้ยเข้ามาบวกบวกบวกอยู่ตลอดเวลา
ครับ
ก็คือปัจจัยในเรื่องว่าเป็นการโหวตนะครับให้กลายเป็นรัฐบาลของพรรคภูมิใจไทย
อืม ครับ
นะก็จะพูดภาษาง่ายคือว่าเป็นฝ่ายค้ำนะคำว่าฝ่ายค้ำเนี่ยมันก็จะเป็นปัจจัยที่ถูกมาบวกอยู่ทุกเรื่องที่เขาพูด
อือฮึ เออ คือ ผมดูแบบนี้นะอาจารย์คือหมายความว่า
ครับ
ตั้งแต่โหวตให้คุณอนุทินนะผมคิดว่า
ครับ
story เรื่องเนี่ยไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะ คนก็จะเอ๊ะกับคุณ
แล้วก็บวกกับคำว่าฝ่ายค้ำเข้าไปทุกเรื่อง
คุณก็จะถูกวิจารณ์ว่าเป็นฝ่ายค้ำแม้ว่าบางเรื่องอย่างเช่นเรื่องเนี้ยคุณอาจจะแบบเดิมนั่นแหละ
ครับ แบบเดิมแหละแต่ปัจจัยตอนพูดสมัยรัฐบาลคุณอุ๊งอิ๊งไม่มีคำว่าฝ่ายค้ำไงแต่ครั้งนี้มีคำว่าฝ่ายค้ำ
ครับ คือบางคนก็จะวิเคราะห์ไปว่าในเมื่อผิดธรรมชาติตั้งแต่แรก
ครับ
การเรื่องมันเดินมายังไงก็มีประเด็นตลอดคุณผู้ชมด้วยความเป็นธรรมอีกนะฮะ ช่วงที่คุณอนุทินไปพูดถึงคุณเต้อยุธยาเนี่ย
ครับ
ก็เป็นความเก่าทางการเมืองนะ
มันยิ่งตอกย้ำ ใช่
แต่ว่าคือมันผมก็เลยจะสื่อสารว่ามันก็จะเกิดอะไรแบบนี้ขึ้น
ครับ ครับถูกต้อง
จนยังไงไม่รู้ว่ามันจะหายไปช่วงไหนนะคือหมายความว่ามันก็จะเป็นรอยขีดรอยข่วนหรือเป็นบาดแผลที่พรรคประชาชนเนี่ย
ครับ คือเป็นวาทกรรมที่ย้อนกลับมาสู่ตัวพรรคประชาชนเอง
อืม ครับ
นะครับหลายคนบอกว่าสิ่งที่คุณอนุทินไปพูดที่อยุธยาเนี่ย
อืม
คือสรุปภาพการเมืองไทยตอนนั้นเนี่ย
อืม
ด้วยคำสั้นๆเลย
อืม
ไม่ต้องวิเคราะห์อะไรมากๆเลย
ครับ
นะครับก็คือบอกว่าเลือกเต้แล้วเดี๋ยวเต้ก็มาเลือกหนู
<chuckles> เออ
<laughs> ก็ ไม่ต้องวิเคราะห์อะไรลึกซึ้งมากเลย
ครับ เออ คุณอนุทินเหมือนย้ำไปที่แผลเดิมนะ
ย้ำไปที่แผลเดิมเลย
คือคุณผู้ชมผมชวนคุยการเมืองแบบนี้เลยว่า
ครับ ครับ
รอบนี้นะ
ครับ
รอบตั้งแต่ที่คุณอนุทินได้มาเป็นนายกนะอาจารย์ทั้งกระดานนะทั้งกระดานถ้ามองเป็นว่าเป็นกระดานเป็นเกมก็ได้นะอาจารย์แต่ผมไม่ค่อยชอบใช้คำนี้แต่ว่าการเมืองไทยนะมันก็ต้องมองแบบนี้ในอีกมิติหนึ่งนะ
อืม ครับ อืม ครับ ใช่ใช่
อาจารย์ประเมินหน่อยว่าพรรคไหนได้แต้มมากสุดนะในกระดานนี้
ผมว่าณวันนี้ภูมิใจไทยรับไปเต็มๆนะครับจากเดิมเนี่ยเขาก็มีแต้มต่ออะไรแยะอยู่แล้วนะครับและยิ่งพอมีเสียงสนับสนุนมีกระแสมีอะไรต่างๆแล้วกระแสวันนี้มันมีกระแสปลุกความเป็นชาตินิยม
อืม ครับ อืม ครับ
นะครับเข้ามาเติมด้วยอีก
อืม
นะเพราะนั้นในภูมิใจไทยรับไปเต็มๆเลย
ครับ
ตรงนี้คือสิ่งที่เขาได้เปรียบทางการเมืองณวันนี้นะครับแต่กระนั้นก็ตามเรายังต้องดูปัจจัยที่มีอยู่ข้างหน้าอีกนะครับ
อืม อือฮึ
สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือพรรคการเมืองใหม่ๆและการฟื้นตัวของพรรคประชาธิปัตย์
โอ้
นี่คือโจทย์ใหญ่ของภูมิใจไทยนะครับ
เออ
ยิ่งมีพรรคประชาธิปัตย์ฟื้นตัวคุณอภิสิทธิ์กลับมาเป็นหัวหน้าพรรค
อืม
ผู้คนที่เคยออกไปวันนี้หลั่งไหลกลับเข้ามาเหมือนเดิม
อืม
ภูมิใจไทยที่เคยวางหมุดหมายว่าต้องการสสในภาคใต้เนี่ยอาจจะไม่ได้อย่างที่คิดนะครับ
อืมโอ้โฮคุณผู้ชมสนุกนะแบบนี้นะ
นะแม้วันนี้เนี่ย ครับแม้วันนี้เนี่ยหลายคนบอกว่าเอาก็รวมไทยสร้างชาติในภาคใต้เนี่ยชุมพรก็ดีหลายๆพื้นที่นะครับเขามาทางนี้หมดแล้ว
ครับ อืม
พลังประชารัฐนะครับนครศรีธรรมราชก็อาจจะมาทางนี้นะครับทางภูมิใจไทยทั้งหมดแต่นั่นบนพื้นฐานที่รวมไทยสร้างชาติและพลังประชารัฐ
ครับ อืม
เขาโตในขณะที่ประชาธิปัตย์นั้นยวบ
ครับ
แต่วันนี้ถ้าประชาธิปัตย์ฟื้นขึ้นมา
อืม
นั่นคือการทวงคืนพื้นที่
เออ คุณอนุทินเนี่ยคงลุ้นอยู่นะอาจารย์คุณอนุทินคงลุ้นอยู่คุณอภิสิทธิ์จะกลับไปเลย <chuckles> เอาคุณเฉลิมชัยมาแบบเดิม
ของประชาธิปัตย์ไหม ครับ ใช่ ใช่ แล้วอย่าลืมว่า voter กลุ่มนี้
ครับ
ก็คือกลุ่มเดียวกันครับคุณเก่ง
อืม
voter ที่เลือกประชาธิปัตย์เลือกพลังประชารัฐ
อืม
เลือกรวมไทยสร้างชาติเลือกภูมิใจไทย
ครับ
ไม่ใช่ voter ที่เลือกพรรคเพื่อไทย
อืม
และพรรคประชาชนแน่นอน
ครับ
ครับ
อ๋อจากเดิมถ้าเก่งประเมินนะอาจารย์จากสิ่งที่อาจารย์วิเคราะห์จากเดิมเนี่ยภูมิใจไทยก็คิดว่าเขาคงได้มากแบบก้าวกระโดดไปสุดๆอะ
ครับ อืม ใช่
ด้วยกระแสอะไรเองด้วยพลังดูนะอาจารย์แต่ณตอนนี้ข่าวตอนนี้นะคุณผู้ชมคุณอภิสิทธิ์เหมือนจะกลับมาเป็นหัวหน้าพรรคเขาเลือกกันวันที่19นี่แหละนะอาจารย์
ครับ ครับ ใช่
ก็เหมือนจะกลับมาเป็นหัวหน้าพรรค
ก็มีโอกาสสูงมากเพราะผู้คนเดิมหลั่งไหลมาเยอะแยะละครับครับ
แต่ว่าแชร์ แชร์คะแนน
แชร์คะแนนในภาคใต้
ครับ อืม
และนอกจากภาคใต้แล้วประชาธิปัตย์อาจจะมาแชร์คะแนนพรรคประชาชนในกรุงเทพมหานครด้วย
โอ้โฮ
ครับนี่แหละคือตัวแปรที่สำคัญ
ครับ
ครับ
อะแต่อาจารย์ยังให้ภูมิใจไทย
ครับ
ได้แต้มในกระดานนี้อยู่พรรคไหนได้แต้มมาเป็นอันดับ2อาจารย์
ครับ อันดับ2ผมว่าเพื่อไทยนะ
อืม
เพราะว่าเพื่อไทยวันนี้เนี่ยแม้จะมีเรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์ว่าเพื่อไทยสูญพันธุ์เพื่อไทยจะเลือดไหลเพื่อไทยจะต่ำ50ต่ำ
ครับ ครับ
60อะไรก็ตามแต่ อันนั้นมันคือวาทกรรมที่ถูกสร้าง
อืม
จากพรรคประชาชนหรือเปล่า
ครับ
นะครับเพราะว่าพรรคประชาชนกับเพื่อไทยเนี่ยเขาคือฐานที่ใกล้เคียงกัน
อืม
เพราะแน่นอนพรรคประชาชนเขาต้องตีเพื่อไทยเพื่อไทยก็ต้องตีพรรคประชาชน
ครับ อืม
นะครับเพราะมันคือฐานเดียวกัน
ครับ
นะว่าอันนี้คือสิ่งที่เป็นวาทกรรม
อืม
หรือไม่
อืม
นะการจะพิสูจน์ได้ว่าจริงไม่จริงก็คือวันเลือกตั้งนั่นแหละ
ครับ
นะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยต้องบอกว่าณวันนี้เนี่ยเพื่อไทยก็ไม่ได้เสียเปรียบอะไรมากนักนะครับ
ครับ
อย่างที่ผมบอกว่าตัวเลขจาก
อืม
สนามเลือกตั้งซ่อมที่เชียงรายกับที่ศรีสะเกษเนี่ยแฟนๆเพื่อไทยไม่ได้หายไปไหน
ครับ ครับ
แต่ปัญหามันอยู่ที่โครงสร้างในพรรค
เออ
นะและปัญหาอยู่ที่การไม่มีฐานเสียงใหม่มาเติม
ครับ
ฐานเสียงเก่าโรยราไปไม่มีฐานเสียงใหม่มาเติมอันนี้คือปัญหาเพื่อไทย
ครับ
แล้ววันนี้เพื่อไทยก็มองที่โจทย์การเมืองแบบเดิม
เออ
คือเน้นเรื่องเศรษฐกิจแต่วันนี้การเมืองเนี่ยมันไม่ใช่การเมืองในเชิงนโยบายแล้ว
ครับ อืม
นะครับในทศวรรษที่2560เนี่ยมันเป็นการเมืองเชิงอุดมการณ์
อืม
การเมืองในเรื่องโครงสร้าง
ครับ
นะพูดประเด็นปัญหาโครงสร้างเศรษฐกิจโครงสร้างการเมืองต่างๆเหล่านี้นะซึ่งอันนี้เพื่อไทยยังไม่ได้ปรับตัว
อืม ครับ
นะเพราะนั้นก็ยังอาจจะเสียเปรียบตรงนี้อยู่
อืม
นะครับ
คุณทักษิณอยู่ในเรือนจำนะอาจารย์ผมอ้างอิงจากนิด้าโพลแล้วกันนะแล้วก็ไปฟังการให้สัมภาษณ์ของผอ.นิด้าโพลมาหลากหลายครั้งนะครับ
ครับ ครับ ครับ
เขาก็ยอมรับแบบนี้ว่าจริงๆคิดว่าเพื่อไทยเนี่ยแต้มจะลดมากกว่านี้
ครับ
แต่กระเตื้องขึ้น
ครับ
จากการ อาจารย์สุวิชาก็วิเคราะห์ว่าจากคุณทักษิณเข้าเรือนจำ
ครับ ครับ
คะแนนสงสารมี
ครับ
นะอาจารย์แล้วก็แบบที่อาจารย์วิเคราะห์ต่อว่าเพื่อไทยเนี่ยต้องปรับภายในกันจริงๆ
ครับ ครับ
อาจารย์ก็เลยให้ว่าอ่ะถ้าในกระดานเนี่ยเพื่อไทยยังได้แต้มอยู่เป็นอันดับ2
ใช่ ใช่ผมคิดว่าอย่างนั้น
ครับ
แล้วก็ผมคิดว่าการที่เพื่อไทยเนี่ยคะแนนยังดีอยู่ไม่ได้มีผลจากคุณทักษิณเข้าเรือนจำหรือไม่
อืม
นะครับอันนั้นเนี่ยก็เป็นการวิเคราะห์อาจจะดราม่าไปนิดนึง
ครับ
ว่าได้คะแนนสงสารอะไรเงี้ยผมไม่คิดอย่างนั้น
โอ้ อ๋ออาจารย์คิดยังไง
ผมเป็นคนเดียวที่บอกมาตลอดว่าเพื่อไทยเขาไม่ได้แย่ขนาดนั้นหรอก
เออ
นะครับเพราะอะไรเพราะฐานเสียงเพื่อไทยยังอยู่ไง
ครับ
นะฐานเสียงหรือแฟนๆของเพื่อไทยนี่เขาไม่ได้ไปไหนแต่ปัญหาคือมันไม่มีฐานใหม่มาเติมปัญหามันอยู่ตรงนี้
อือฮึ อื มเขาแย่งของคุณไป
นะครับ เขาแย่งไปแล้วก็ไม่มีฐานใหม่มาเติมนะโดยเฉพาะกลุ่ม
อืม
New Voter อะไรต่างๆเหล่านี้
ครับ
อันนี้คือปัญหาของพรรคเพื่อไทยแต่ฐานเก่าไม่ได้หายไปไหนไอ้คะแนนสงสารคุณทักษิณเนี่ย
เออ ครับ เอ
มันจะมีก็เฉพาะคนที่รู้จักคุณทักษิณ
อ้อ
คำว่ารู้จักในนี้ไม่ได้หมายถึงว่ารู้จักส่วนตัวนะหมายถึงว่า
ครับ อืม
รู้จักคุณทักษิณอยู่ร่วมยุคสมัยกับคุณทักษิณ
ครับ
แต่ถ้าคนไม่ได้อยู่ร่วมยุคสมัย
อืม
ไม่ได้มีใครอินกับคุณทักษิณขนาดนั้นนึกออกไหมฮะ
ครับ เออ
ถ้าคนที่อยู่ร่วมยุคสมัยในสมัยที่คุณทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรี
ครับ
ขับเคลื่อน30 บาทรักษาทุกโรคขับเคลื่อนกองทุนหมู่บ้าน
อืม ครับ
อันนั้นเนี่ยเขาอินแน่นอน
เออ
แล้วคนกลุ่มนี้คือจะเทคะแนนสงสารให้คุณทักษิณแต่ถ้าคนที่ไม่ได้รู้จักคุณทักษิณ
อืม ครับ
นะหมายถึงไม่ได้อยู่ร่วมยุคสมัยเขาก็ไม่ได้อินครับเพราะฉะนั้นผมไม่คิดว่าคะแนนสงสารในการคุณทักษิณเข้าคุกเนี่ยจะมีผล
อือฮึ ครับ
นะครับต่อคะแนนนิยมพรรคเพื่อไทยคือคะแนนนิยมพรรคเพื่อไทยเขาก็มีอยู่แบบนั้นนะอยู่แล้ว
เออ อา
นะครับแต่การที่คุณทักษิณเข้าคุกอาจจะเป็นประเด็นที่ทำให้มีการหยิบจับมาใช้
อืม
นะครับในการหาเสียงในการสร้างกระแสของพรรคได้เท่านั้นเอง
อืม
กับการที่จะทำให้บรรดาคนซึ่งเคยรู้จักคุณทักษิณอยู่ร่วมสมัยกัน
ครับ อืม
เทคะแนนให้
ครับ
แต่คนรุ่นใหม่ไม่ได้เทจากประเด็นนี้
โอ้
นะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่หัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็พูดเมื่อวานนะครับบนเวที
อืม อืม
นะบอกว่าคนทำรัฐประหาร
อืม
ไม่เคยโดนอะไรเลยแต่คนก่อตั้งพรรคนี้ถูกจองจำนะเมื่อวานเขาก็พูดคำนี้
ครับ ครับ เออ
ก็เป็นการหยิบประเด็นนี้ขึ้นมา
ครับโจทย์ที่ให้มีให้แก้เยอะนะทั้งภายในเองแล้วก็ดึงดูดนะอาจารย์คือวันนี้ผมเทน้ำหนักไปที่แคนดิเดตนายกของเพื่อไทยนะ
ครับ ครับ
ใครอ่ะคือหมายความว่า
ผมคิดว่าชื่อคุณสุริยะเนี่ยมีโอกาสเป็น1 ใน 3
แต่มันพูดจริงอาจารย์ไม่ว้าวอ่ะ
ไม่ว้าวไงแต่อาจจะเป็น1
ไม่ว้าว
ใน 3นะครับด้วยหลายๆเหตุผล
อืม
นะครับคุณ
ไอเราอ่ะไม่ว้าวแต่สสเนี่ย
เราไม่ว่าแต่สสก็จะว้าว
อุ่นใจ
เขาอุ่นใจหรือเปล่า
<laughs>
นะแล้วอย่าลืมคุณสุริยะก็อาจจะเรียกว่านามสกุลเดียวกันกับคุณธนาธรนะ
อ๋อ อ่ะผมพาไปดูภาพถ้ามีภาพนะ
ครับ
คือผมไปคุยกับสสมาเมื่อวาน
ครับ
บางท่านนะก็เป็นสสอีสานสสภาคเหนือตอนบนหน่อยแล้วกันนะเดี๋ยวคุณผู้ชมลองไปดูภาพที่คุณแพทองธารยืนอยู่บนเวทีเขาบอกว่าเขาเห็นภาพนี้แล้วอุ่นใจนะครับมีคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ
ครับ ครับ
อยู่ข้างซ้ายหรือข้างขวาผมจำไม่ได้มีเฮียเพ้งพงศักดิ์รัตนพงษ์ไพศาลอยู่ด้วยนะอาจารย์ถ้าผมจำไม่ผิดนะเขาบอกว่าเห็นภาพนี้แล้วเนี่ยอุ่นใจใช่ไหมอาจารย์ใช่คุณพงศักดิ์ไหม
ครับ ครับ ใช่ใช่ครับคุณพงศักดิ์ครับ
นะ ซ้ายกับขวานะ ผมไม่บอกชื่อเขาบอกเขาอุ่นใจ
ครับ
เขาบอกแค่นี้ว่าเขาอุ่นใจเขาอยู่ได้ต่อ
<laughs> อุ่นใจนะ เขาอุ่นใจ ครับ
นะแต่ผมก็เชื่อแบบที่อาจารย์บอกนะคุณสุริยะอาจจะเป็นแคนดิเดตนายก1 ใน 3นั่นแหละ
ใช่ ใช่
ไม่ว้าว
ครับ
แต่สสบางท่าน อุ่นใจคุณผู้ชมคงเข้าใจคำนี้
อุ่นใจ <laughs>
<laughs> โอเคเขาก็ไปต่อของเขาได้นะอาจารย์แต่ว่าอีก2ชื่อเนี่ย
ครับ ครับ
ต้องใครอ่ะ
อีก2ชื่อผมว่าจะต้องเป็นคนที่สังคมให้การตอบรับ
ครับ
นะครับแล้วก็จริงๆเนี่ยนะเสียดายผู้ว่าชัชชาตินะ
โอ้
จะกลับคืนสู่เพื่อไทยไหม
ผมว่าไม่อาจารย์สภาพนี้นะ
<laughs> นั่นแหละครับ
ครับ
ถ้ามาได้เนี่ยก็อาจจะเป็นอีกคนที่ช่วยดึงคะแนนนะครับของทางพรรคเพื่อไทยได้นะครับ
อืม อืม โอ้โห
แล้วก็อาจจะมีคนอื่นๆซึ่งตอนนี้เราก็อาจจะยังไม่รู้แล้วก็ดีไม่ดีก็เชื่อว่าเพื่อไทยก็ยังไม่มีชื่อคนอื่นๆเนี่ยอยู่ในใจเหมือนกันเพราะว่าท้ายที่สุดมันก็คงต้องรอโค้งสุดท้ายจริงๆนะ
ครับ ครับ อืม อืม
ครับ
แฟนรายการโยนชื่อมาอาจารย์คุณโอ๊คต้องมาแล้ว
<laughs> เก็บเนื้อเก็บตัวไว้ก่อนเถอะนะ
<laughs>
แหมมีคุณสุริยะอยู่สักคนก็อุ่นใจแล้วล่ะนะ
เป็นไปได้ไหมคุณผู้ชม
ครับ
คุณโอ๊คพานทองแท้
ผมว่าคุณโอ๊คเขาลงมาไม่ได้หรอกคงไม่ลง
ไม่เอานะครับ
นะฮะเพราะถ้ามาก็คงมานานแล้วล่ะ
ครับ
ครับ
ครูมานิตสังพุ่มยังอยู่แฟนรายการเราบอกไม่เอาวันเมื่อวานอยู่นะ
ใช่เมื่อวานก็เปิดตัว
เนี่ยคุณผู้ชมแต่วันเลือกตั้งแบบที่อาจารย์บอกเลยจะอยู่ไหม
ถูก
คุณเกรียงกันตินันเนี่ย <laughs> อุบลเนี่ยอาจารย์
ครับ <chuckles> อุบล
เมื่อวานก็อยู่นะครับ
ครับ
วันนี้ไปโผล่ที่ King Power นะอาจารย์
นั่นน่ะสิ
ไปคุยกับคุณเนวินนะเขาให้สัมภาษณ์นะแต่บอกว่าคุยธุระไม่ได้คุยการเมือง
ครับ ครับ ก็ไปกินข้าวกันนะ
<laughs> ครับ
อย่าคิดมาก
เพื่อไทยอาจารย์จัดวางไว้
<laughs> ครับ
ที่ 2โอ้โหแต่แฟนรายการดูชอบคุณโอ๊คเลยว่าขอโอ๊คพานทองแท้เดี๋ยวรอดู
<chuckles>
นะ ผมถามต่อที่ 3 อาจารย์ที่3ที่ 3
ครับ ครับ ที่ 3ผมก็ยัง
ในกระดานนี้นะไม่ได้หมายความว่าเขาจะได้ที่3นะครับคุณผู้ชม
ที่3คือพรรคกล้าธรรม
อืม
นะฮะเพราะพรรคกล้าธรรมเนี่ย
ได้แต้ม
ก็ได้แต้มแต่ไม่ได้แต้มจาก
ครับ
popular ของประชาชนนะแต่ได้แต้มจากเกมตรงนี้นะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าเราจะเห็นการเคลื่อนไหวของคนในพรรคเพื่อไทยจำนวนไม่น้อย
อืมอืม โอ้ ครับ
นอกจากไปพรรคสีน้ำเงินแล้วเนี่ย
อา
ก็ไปพรรคกล้าธรรม
โอ้เออใช่ๆๆๆๆ
นะครับ แต่สไตล์กล้าธรรมเนี่ยเขาไม่ใช่การเมืองแบบ popular อยู่แล้วเขาไม่ได้ต้องการเสียงแฟนคลับไม่ได้ต้องการเสียงโลกโซเชียลอะไรอยู่แล้วนะครับเขาเน้นเรื่องของการสร้างฐานเสียงระดับพื้นที่เน้นเรื่องของตระกูลการเมืองบ้านใหญ่
ครับ อืมอืม ครับ อืม
นะครับซึ่งอันนั้นเนี่ยก็อาจจะทำให้กล้าธรรมนั้นเติบโตขึ้นมาอยู่ที่สักประมาณ50ที่นั่งเนี่ยเป็นไปได้
ครับ ครับ
นะณตอนนี้เขามีอยู่ประมาณ30 นะครับเพราะนั้นเนี่ยอาจจะขึ้นมาสัก50เนี่ยเป็นไปได้
ครับ ครับแต่ผม
แต่ที่เขาวางเป้าว่า70เนี่ยผมว่า
อือฮึ
อาจจะยังเป็นงานที่ยากอยู่
เขาวางเป้าสูงนะอาจารย์ภูมิใจไทย220
ครับ ครับ
เพื่อไทย90ถึง100 กล้าธรรม50พรรคประชาชนได้เท่าเดิมบวกลบ20
ครับ ประมาณ140 50 แถวนั้นแหละ
ครับ เดี๋ยวจบรายการจะถ่ายไว้นะอาจารย์
ครับ
<laughs> เป็น digital footprint แต่แบบนี้เนาะคุณผู้ชมสนุกสนุกขำๆเพราะว่า
<laughs> ครับ
ปัจจัยทางการเมืองมันเปลี่ยนกันได้แต่ถ้ามันตรงเนี่ยอาจารย์
มันก็เปลี่ยนได้โดยตลอด
จะแม่นนะงวดหน้างวดหน้า
<laughs> แต่ถ้าไม่ตรงอาจจะต้องซื้อปี๊บเตรียมไว้ให้เลย
<laughs> แต่แบบนี้คือผมว่าคือมันอยู่ในหลักที่เราพอเข้าใจได้มันเป็นแบบนี้นะอาจารย์
<laughs> ครับ ครับ
อ่ะกล้าทำได้แต้มทางการเมืองมาเป็นอันดับ3ในกระดานนี้
ครับ ครับ
ที่4ล่ะอาจารย์
ที่4ผมคิดว่าก็ยังคงเป็นพรรคประชาชน
อ๋อ
นะครับแม้ว่า
โอ้
จะถูกถามเรื่องจุดยืนเรื่องอะไรต่างๆแต่ว่าพรรคประชาชนเนี่ยเขาก็มีจุดแข็งอยู่อันหนึ่งก็คือว่าเขามีวาระทางนโยบาย
ทำไม อืม ครับ
นะครับอันนี้คือจุดแข็งของพรรคประชาชนคือเขาสามารถจะนำเสนอได้ว่าเขาจะไปผลักดันวาระทางนโยบายอะไรบ้างนะครับแล้วก็เราเห็นว่าสสแต่ละคนของเขาเนี่ยจะมีงานที่ถูกมอบ
อืม อืม ครับ อา ครับ
คนนี้เรื่องรัฐธรรมนูญก็จะเป็นตัวชูโรงคนนี้
เออ เห็นภาพว่าใคร
เรื่องนี้ทศกรรมก็ต้องเป็นใครคนนี้เรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นใครต่างๆเหล่านี้เขามีสสที่มีวาระทางนโยบายอันนี้ก็คือจุดแข็งของเขา
ครับ อืม อือฮึ
นะครับที่อาจจะทำให้เขาก็ยังคงไปได้อยู่
ครับ
ท่ามกลางกระแสที่ถูกตั้งคำถามหลายๆเรื่องต่อพรรคนะครับ
อืม ครับ อาจารย์จัดลำดับให้เราเนาะคือ
ครับ
ในกระดานการเมืองตอนนี้ใครได้แต้มมาก
ครับใครได้ใครเสียอะไรต่างๆ
ใครได้ใครเสียนะ
แต่ไม่ได้หมายความว่าลำดับ1แปลว่าคนจะต้องได้ที่1 2 3ต้องได้ไม่ใช่หมายถึงอย่างนั้น
อืม อือฮึ ครับ
สำนักข่าว Today MakeTomorrowTODAY.